พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสรสังสาเสนังสัพพุงนรินังปริตานุภาโวสถารกตุติปริตวนเมตังสเมตาภาทันตาวิคิตจิตตาปริตังภนันตุ สหมันตาจักวเรสุอันตราคสันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิลาสัสสะสุนันตุสักขโมคาทัง สหเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตาริเควิมาเนทิเประเทจะคาเมตรุวนาคหเนเคหาวรุมิเกเตภุมาจายันตุเทวาสรทลวิสเมยขกันทพนาคามเตทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรยัมภาทันตาธัมมัสสวนกโรยัมภาทันตาธัมมัสสวนกโรยัมภาทันตา สาธุอุกาสะอุกาสะอุคาขออัญเชิญเทวบุตรเทวดาเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าฐานยักขคันธพนาคาที่ได้สิงสถิตอยู่ในวัดวาอารามบ้านเมืองเขตเตที่นี่เป็นเข้า วันนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้มีจิตใจใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาจึงได้พร้อมกันน้อมจิตน้อมใจเข้ามาทำพิธีกรรมไหว้พระสวดมนต์เพื่อระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณบิดามารดาและคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลายเพื่อเป็นกุศลผลบุญและก็ขอแผ่กุศลผลบุญทั้งหลายเหล่านี้ส่งไปถึงตั้งแต่เทวบุตรเทวดาเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าฐานยักขคันธพนาคาเปตนาเลกสัพพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายหมายมีเจ้ากรรมและนายเวรเป็นเข้า อีกประการหนึ่งพวกข้าพเจ้าขออุทิศส่วนผลบุญเหล่านี้ส่งไปให้แก่พ่อแม่ลุงตาญาติพี่น้องมิตรสหายออกตนญาติโยมทั้งหลายผู้ที่มีจิตใจใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาขอให้พวกเขาเหล่านั้นจงพบแต่ความสุขความเจริญมีอายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันเยินสาธุอิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูสยามะอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูสยามะอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูสยามะสาธุพุทธบุษาธัมมบุษาสังฆบุษาอาคีบุพังอหังบุเสสามะสาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระ ผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับไฟกิเลสไฟทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้สอดได้โดยพระองค์เองพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้า พระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้หูผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิข้า พระเจ้านามัสการพระธรรม สุ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิ ข้า พระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมากรังกโรมาเส นะ โมตัสสะภะคะวะโต ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอาระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้สอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอาระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้สอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอาระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้สอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโธอาภุคโต ก็ เกียรติศักดิ์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นได้ พุ่งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิ ติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอา ระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิ สาจารณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิสาและจารณะ สุ ขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้หูโลกอย่างแจ่มแจ้งอ นุตตโรปุริสธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างบ่มีภัยยิ่งกว่าสา ธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้หูผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภา ควาติ เป็นผู้มีความเจริญจำแนกคำสั่งสอนศาสตร์ดังนี้นาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวารังสารณะอื่นของข้าพเจ้าบ่มี พระพุทธเจ้าเป็นสารณะอันประเสริฐของข้า เอ เตนะสัจจวัสเสนาวะเทยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้า พระเจ้าต้องเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันธามาเนนายังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้า พระเจ้าผู้ไว้อยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ คนไว้บนใดในบัดนี้สาเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตสะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเนนาวาจายาวาเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทโกกัมมังปะกะตังมายายังกามนาติเตียนันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหาตุอาจายันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกา รันตะเรสังวาริตุงวาพุทเท เพื่อ การสังรวมละวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป อันธรรมยังธรรมานุสตินยังกโรมาเส สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติต้องเห็นได้ด้วยตนเองอา การิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้บ่จำกัดกาลเอ หิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า